ทุกคนแถวย่านมศิลปากรนครปฐมเมนูอร่อยไอศครีมทุเรียน
มี
soft serve ไอศครีมทุเรียนสตรอเบอรี่ซันเดย์ชาองุ่นชาผลไม้เครื่องดื่มต่างๆ
และ
หลากหลายเมนูถูกและอร่อยเริ่มต้นที่
ทั้ง
20 บาท ที่ร้านนี้เลย WEDRINK มศิลปากรนครปฐมอยู่ในซอยชยาทิพย์แมนชั่นถนนสนามจันทร์อยู่ทางขวามือมีที่จอดรถยนต์อยู่ด้านในซอยด้วยนะ
ร้าน ร้าน
เข้าไปในร้านเป็นห้องแอร์เย็นๆคือร้านสวยน่านั่งมาก ในส่วนของเมนูจะบอกว่าสายหวานอย่างเราโดนใจมากๆ ที่ร้านมีเมนูไอศครีมและเครื่องดื่มต่างๆ เยอะเลย เขาชงสดแก้วต่อแก้วและตอนนี้เขามีเมนูใหม่ออกมาด้วยเมนูแนะนำที่ต้องลองเมนูนี้เลยไอศครีมโคน
เป็น เม
two-tone ทุเรียน soft serve โคนละ 20 บาทเท่านั้น หอมละมุนกลิ่นและรสทุเรียนชัดมากอร่อยด้วย ไอศครีมทุเรียนสตรอเบอรี่ซันเดย์ไอศครีมทุเรียนหอมๆตัดด้วยสตรอเบอรี่เปรี้ยวหวานลงตัวมากๆ ต่อด้วยไอศครีมวาฟเฟิลวาฟเฟิลอบใหม่ๆทานคู่ไอศครีมอร่อยมาก เมนูนี้เป็นชาถังผลไม้ ถังเนี้ยแค่ 60 บาทให้ชาและผลไม้มาจุกๆ ชานมไข่มุก brown sugar ชาหอมเข้มข้นมีความหนึบของไข่มุกชาถั่วแดงซันเดย์เมนูนี้เราชอบมาก
มา
แก้วนี้เป็นส้มออสเตรเลีย double blueberry mango ชาองุ่นมุกป๊อป ชาองุ่น6ลูกเมนูคือฟินมากจริงๆ
แต่ละ
เป็นอีกร้านอร่อยย่านตัวเมืองนครปฐมและตอนนี้ที่ร้านเขามีให้สะสมแต้มด้วย และพวงกุญแจและแก้วน้ำสวยๆให้เลือกเพียบ ร้าน WEDRINK ม.ศิลปากรนครปฐมเปิดทุกวัน5โมงเช้าถึงตี
จะ
1แวะมาชิมกันนะทุกคน